สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มาต่อกันนะคะ อย่างที่คนถักบอกอะค่ะว่าให้ถักขึ้นมา ได้ลายพัด1 2 3ที่4อะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกันอีกทีหนึ่งเพิ่มลายอะค่ะ เพื่อจะให้เขาขยาย อีก แถวนี้อะค่ะ เราเลื่อนห่วงมาก่อน อันนี้อย่างที่บอกคือ เราเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ ชั้นถัดไปคือชั้นถัดไปนี่คือเป็นตรงห่วงเนี่ยเราไม่เพิ่ม เรามาเพิ่มชั้น ถักให้ได้ลายพัด1 2 3 4ลายพัดชั้นที่4เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกัน วิธีการเพิ่มก็เหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมให้เขาก่อน อย่างที่บอกค่ะ หรือว่าใครอยากจะเพิ่ม ทุกชั้นก็ได้อะค่ะ แต่อย่างคนถักนี่จะเพิ่มชั้นแล้วก็เว้นไป1แล้วก็เพิ่มอีกอะค่ะ อันนี้โซ่3ค่ะ X ลงมาในนี้ ค่ะ โซ่3อีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะเพิ่มแล้วนะคะ ค่ะ X โซ่3แล้วก็ X ลงมาในนี้ค่ะ ในโซ่1ตรงนี้ อันนี้คือวิธีการเพิ่ม แล้วก็โซ่1แล้วก็นี่ค่ะ ลงหลักให้เขาเลย พันหัวเข็ม เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะเพิ่มมาแล้ว โซ่2ค่ะ1 2ลงในหลักที่3 1 2 3แล้วก็ลงในหลักที่3 1 2 3ค่ะ โซ่2แล้วก็ลงค่ะ จะทำแบบนี้ค่ะ วนไปเลย อันนี้เราก็ถัก ลายตามปกติไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเพิ่มตรงมุม ทีนี้ก็ เพิ่มไปจน ให้ได้ขนาดที่ต้องการเลยอะค่ะ ขนาดอกที่ต้องการนะคะ เพิ่มแถวเว้นแถวหรือเพิ่มทุกแถวก็ได้ค่ะ ถ้าวิธีการเพิ่มก็คือดูไปดูในแถวที่3อะค่ะได้ ก็คือแถวเนี้ยค่ะที่ว่า เป็นชั้นที่2อะค่ะ ที่จะเพิ่มแถวที่3เนี่ยค่ะ ไปดูได้คือ ตรงช่วงนี้ค่ะ แต่เนี้ยก็คือมันจะเหมือนกันแล้วค่ะ ว่าวิธีการเพิ่มก็คือแค่ เพิ่มช่องมาตรงมุมอะค่ะ แค่นั้นเอง จะ ไม่มีอะไรยากแล้วอะค่ะ จะเหมือนเดิม ไปดูคลิปย้อนหลังได้อะค่ะ เพราะจะวิธีการเพิ่มก็คือจะเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงแค่ว่า ตรงมุมเนี่ยค่ะที่เพิ่มเนี่ย แถวต่อไปเขาจะลงเป็นลายอะไร ถ้า ลายก่อนลาย ถ้าอย่างตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นลายพัดใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลัก เป็นตัวขั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นตัวขั้นอย่างนี้ ลายถัดไปก็จะเป็นลายพัดนะคะ อันนี้โซ่1ลงตรงนี้ อันนี้คือมามุมอีกมุมนึงแล้วนะคะ โซ่1ลงนี้แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ x ลงไปในนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้เพิ่มมาอีก1ช่อง คือช่องนี้ ค่ะ แล้วก็โซ่3อีกทีหนึ่ง ผ่านหัวเข็มค่ะ ลงมุมให้เขา แล้วก็โซ่ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงหลักอีก2หลัก เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นนี้ เห็นไหมคะ เพิ่มมาแล้ว ก็คือตรงนี้ที่เพิ่มมา เนี่ยค่ะ แล้วก็ถักมาปกติก็คือตรงนี้ โซ่1ตรงนี้ก่อน ค่ะ แล้วก็ x ลงนี้ แล้วก็โซ่3ค่ะ นี่คือโซ่3แล้วก็ x ลงตรงนี้ โซ่3แล้วก็ทำมุมให้เขา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ โซ่3ค่ะ แล้วก็ x ลงไป ในนี้ แล้วก็โซ่3อีกที1 2 3 x ลงไปในนี้ค่ะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ทำ ลงหลักตามหลักเขาเลยค่ะ เป็นตัวขั้น ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ วนไปเลยนะคะ จนจบงานเลย เดี๋ยวมาดูตอนวิธีตรงจบงานตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถักวนไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อนะคะ อันนี้คนถักถักมาถึงจน จบงานแล้ว จบงานก็อย่างที่บอกก็คือ ตรงนี้จะต้องขั้น จะต้องไม่ใช่จะต้องเป็น เพิ่มอะค่ะ เพิ่มช่องมาเพื่อจะทำ ลายพัดเพิ่มอะค่ะ แล้วก็ โซ่3ค่ะ แล้วก็จบงานเหมือนเดิม ต่อไปก็จะเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็ทำ เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงไป แล้วก็ทำมุมให้เขาค่ะ ลงหลัก2หลักแล้วขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ลงอีก2หลัก ค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วก็โซ่3 X ให้เขาค่ะ X X ในนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่ทำ ขึ้นลายพัดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะไม่มีอะไรยากละ โซ่1ก่อน ค่ะ ทีนี้อย่างที่คนถักบอกอะค่ะว่า ให้สังเกตดูว่าตรงนี้เป็นตัวขั้นใช่ไหมคะ ตัวขั้นเขา ตรงนี้ก็ต้องเป็นลายพัดนะคะ เขาจะสับกัน ก็ลงหลักตรงนี้เลยค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ค่ะ ลงไปในนี้ ทั้งหมด8หลัก ปลด2ห่วง ปลดอีก2ห่วง ปลดหมดเลย พันหัวเข็มค่ะ ลงในนี้ค่ะ 8หลัก เราได้2ละ หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8เช็คดูอีกทีนึงก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์ อันนี้ได้8หลักแล้วค่ะ พอได้8หลักแล้ว คือตรงนี้เราเพิ่มแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาเป็นตัวขั้น เราก็ลงขั้นไปให้เขา ต่อไปเขาจะเป็นแถวต่อไปเขาจะเป็นซ้ำๆกันแล้วค่ะ ถัก ไปได้เลยอะค่ะสำหรับที่ใครไม่เข้าใจหรือมือใหม่ที่เพิ่งหัดถักอะค่ะ อยากถามอะไร ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรยากแล้วค่ะคือจะซ้ำ ซ้ำซ้ำแล้วค่ะ ก็แค่อย่างที่บอกคือจะเพิ่มแล้วก็จะเพิ่มทุกแถวก็ได้เพิ่มเนี่ยค่ะ เพิ่มทุกแถว อย่างถ้าเราจะเพิ่มเราจะจบในแถวนี้เสร็จเนี่ยค่ะเราจะเพิ่มในแถวถัดไป แถวที่เราทำโซ่ตรงนี้ค่ะ ทำโซ่ตรงนี้ค่ะเราจะเพิ่มในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิด ทำเพิ่มไปเรื่อยๆถ้าใครอยากจะเพิ่มอย่างคนถักก็จะเป็นแถว1ตัวนี้1 2เนี่ยไม่ได้เพิ่มใช่ไหมคะเราจะมาเพิ่มแถวนี้ เพื่อจะเพิ่มชั้นที่3ชั้นที่3นี้ ชั้นที่4เนี่ยไม่ได้เพิ่มค่ะ อันนี้ก็จะพิมพ์ไม่ใช่จะอันนี้ก็จะถักไปเรื่อยๆค่ะจะมาเพิ่มอีกทีคือชั้นที่5เนี่ย1 2 3 4เนี่ยชั้นที่5เขาจะเพิ่ม ค่ะถ้า ยังไงค่ะก็ถักไปเลยนะคะถักวนไปเลยอะค่ะ เพราะตอนนี้จะ เดอะซ้ำๆกันแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะมาพบกันอีกทีก็คือตอนที่ ช่วงตรงที่ว่าเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วอะค่ะ ประมาณ ที่เราจะเชื่อมวงแขนกันนะคะ อันนี้เราถักวนไปก่อน หลักที่7อันนี้หลักที่7ค่ะ หลักที่8แล้วก็ลง เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือเพิ่มใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกัน เราถักวนมาถึง อันนี้คือเราเริ่มนะคะ ตัวนี้เริ่มเราก็ถักวนมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาเป็นลายตัวขั้นเห็นไหมคะ3หลัก ตรงนี้เราก็ลงใบพัด แบบนี้ค่ะลงใบพัดแบบนี้ แบบตัวนี้เลย เนี่ยค่ะก็ถักวนมาเรื่อยๆเลยแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันอีกทีก็คือตอนที่ว่าได้ขนาดที่ต้องการนะคะแล้วเราจะเชื่อมวงแขนกัน ตอนนี้ ถักไปให้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็วัดดูค่ะเดี๋ยวมาพบกันอีกทีค่ะตอนที่ว่า เราจะเชื่อมวงแขนแล้วขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ